สวัสดีค่ะ ดิมจากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านแล้วก็โรงจอดรถทั้งหมดเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะโรงรถเราสามารถจอดรถได้สองคันนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ในเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมบ้านพร้อมที่ดินเลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ กว้างอยู่ที่ สิบห้า เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ มีความลึกอยู่ที่ ยี่สิบหกเมตรค่ะ ภายในตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น เป็นบ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สามารถยื่นกู้ธนาคารได้หรือว่าจะซื้อสดก็ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังยังมีพื้นที่นะคะ ไว้ปลูกพวกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมภายในบ้านแล้วก็บริเวณรอบๆของบ้านนะคะ ด้านหน้ามีที่นั่งไว้นั่งชมวิวนั่งเล่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปด้านหน้านะคะ ก็จะเจอห้องโถงกว้างๆเลย แล้วก็มีที่นั่งนะคะสำหรับนั่งเล่น นั่งชมวิว อยู่ทางด้านหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ปูกระเบื้องตีฝ้าทุกอย่างพร้อมนะคะ สาธารณูปโภคพร้อม น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ทะเบียนบ้านพร้อม แล้วก็เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ส่วนด้านข้างซ้ายขวานะคะ ก็เป็นห้องนอน มีทั้งหมด สอง ห้องนอนนะคะ ขนาดกำลังพอดีเลย เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่จะมาเอ่อเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นบ้านสวนหรือจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ส่วนด้านหลังก็มีแปลงพวกพืชผักสวนครัวด้วยค่ะ พร้อมเอ่อเอาไปทำอาหารทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปูกระเบื้อง ตีฝ้า ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็มองเห็นวิวเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย ห่างจากถนนสายหลักนะคะ เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย ใกล้สถานีอนามัยนะคะ ใกล้ตลาดนัดร้านค้าร้านอาหาร หาของทานก็ง่ายค่ะ ส่วนโซนนี้เป็นโซนห้องครัวนะคะ ก็มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีที่ทำอาหารพร้อมเลยค่ะส่วนประตูด้านหลังก็สามารถเปิดทะลุไปด้านหลังได้นะคะ ก็ไปเก็บพวกพืชผักสวนครัวเข้ามาทำอาหารได้เลย นี่ค่ะ ทำไว้ทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ส่วนด้านในตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เราก็แยกโซนไว้เลย ทั้งโซนอาบน้ำค่ะ แล้วก็โซนสำหรับ เอ่อ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกระจก มีอ่างล้างหน้า ทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ เป็นบ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังบ้านเราอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ จากอบต.เขาขลุง วัดไผ่สามเกาะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตลาดนัดร้านค้าร้านอาหารตลอดเส้นทางมาถึงบ้านเราอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรค่ะ จากตัวอำเภอบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะ ตลาดบ้านโป่งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็มองก็มีโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถนั่งดูทีวีก็ได้นะคะ ยังมีพื้นที่ด้านหลังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ไว้ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ โรงจอดรถสามารถจอดรถในร่มได้สองคันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างของโรงจอดรถนะคะ ก็จะทำรั้วคาวบอยให้เลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นรั้วคาวบอยให้เลยค่ะ ด้านหลังก็สามารถทะลุไปเก็บพืชผักสวนครัวของเราที่เราปลูกไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประตูด้านหลังสามารถทะลุไปที่ห้องครัวได้เลยค่ะ จากตลาดวิเศษ ร้านกาแฟพันธ์ไทย ปั๊มน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร ตรงนี้ก็เป็นมะนาวค่ะ ต้นมะนาวภายในที่ดินเรามีประมาณ สองสาม ต้น สามารถเก็บผลไว้ทำอาหารได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะม่วงมันเลยค่ะ กำลังออกดอกออกช่อ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็เก็บผลทานได้เลย มีต้นกล้วย มีใบกะเพรานะคะ มีต้นมะกรูด มะนาว พืชผักสวนครัวต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องทำอาหารเราปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ นี่เป็นต้นมะกรูด ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นพริกค่ะ พืชผักสวนครัวแล้วยังมีพื้นที่เหลือเพิ่มเติมนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ ปลูกของทานได้เลยค่ะ น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้านไหลแรงเลยค่ะ มีน้ำใช้ตลอดเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นกล้วยหอมที่เราปลูกไว้ทานนะคะ นี่ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ ในเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ราคาพร้อมบ้านพร้อมที่ดินเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ยื่นกู้ธนาคารได้หรือว่าจะซื้อสดก็ได้เลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตา หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ด้านหน้าของเราติดถนนคอนกรีตกว้างอยู่ที่ สิบห้า เมตรเลยค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ